เรามาดูในส่วนของลูกเล่นของตัว Dashboard Make More Money กันนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปตั้งค่านะครับ ลูกเล่นต่างๆได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ กดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ซึ่งมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเปิดปิด background นะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกท่านนะครับของถ้าใช้ Make More Money นะ จะเป็น background ทั้ง2ธีมเลยนะครับ ทั้งธีมต้นเงินต้นทอง แล้วก็ธีมปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงหมูนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเป็นอะไรยังไงเนาะแล้วก็จะมีการเปิดปิดในส่วนของพื้นหลัง 77 สีนะครับ เปิดปิด Effect Clear Order เปิดปิดเมาส์รูปดอลลาร์ เปิดปิดเงินลอย แล้วก็เปิดปิดเอฟเฟกต์แก้ออเดอร์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวมาดูครับ แต่ผมจะเจาะแบบลึกลึกๆเลยนะครับ ขออภัยครับ โอเค อันนี้คือหน้าตานะครับ ในส่วนของการเปิดปิด background ต้นเงินต้นทอง แล้วก็ปลูกผัก เลี้ยงหมูนะครับ ซึ่งความจริงแล้วใครที่ ทีมงานทุกท่านที่ใช้ Make More Money อยู่นะครับ เราสามารถ เลือกได้นะ ต้องบอกว่าเลือกได้ไหม มันเลือกไม่ได้หรอก แต่ว่ามันจะสุ่มขึ้นมาเนาะ คือมันจะเป็นการสุ่มในส่วนของ background ขึ้นมานะครับ ทั้ง2ธีมเลย ซึ่งวิธีการนะครับเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยให้กด refresh ตรงนี้1ครั้งนะ เนี่ยตรงนี้ครับ1ครั้งนะครับ เนี่ยที่ผมวงไว้ มันจะมีคำว่า refresh นะ กด refresh ครับ มันจะทำการสุ่มธีมให้นะครับ แต่ถ้าวันนี้เราไม่อยากจะ เห็นในส่วนของตัว พื้นหลังเนี่ยครับ เราสามารถปิดได้เนาะ ปิดเปิดได้เลยนะครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเปิดปิดพื้นหลัง 17 สีเห็นไหมครับ ก็คืออะไรบ้าง คือเราสามารถกดนะครับ พื้นหลังตรงนี้ได้ เห็นไหมมันจะมี 17 สีนะ เอาไว้สำหรับสายมูนะครับ บางคนเนี่ยรันช่วงวันพุธอย่างเงี้ยครับ ก็ใส่เป็นสีเขียว รันวันพฤหัสเป็นสีส้มอย่างเงี้ยครับเนาะสำหรับสายมูนะ ก็เหมือนเป็นการเปิดธุรกิจอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับผม ต่อไปจะเป็นลูกเล่นในส่วนของการเปิดปิด Effect Clear Order เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ระบบสามารถทำกำไรได้ต่ำกว่า1ดอลลาร์นะครับ แต่ว่า คือต่ำกว่า1ดอลลาร์นั่นแหละครับ ระบบจะมีการโชว์ในส่วนของหมูบินเห็นไหมครับ น่ารักน่ารักนะฮะ หลายท่านน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับเนาะ ใช้งานกันแล้วน่าจะเห็นน่ารักน่ารักมากๆนะครับผม อันนี้คือจะเป็นในส่วนของกำไรต่ำกว่า1ดอลลาร์ แต่ถ้าเกิดว่ากำไรมากกว่า1ดอลลาร์แต่ไม่เกิน5ดอลลาร์ครับ ก็จะเป็นกองเงินที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ กองเงินเล็กแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่ากำไรมากกว่า5ดอลลาร์แต่ไม่เกิน10ดอลลาร์ครับ ก็จะเป็นกองเงินกลางๆ แต่ถ้าเกิดมากกว่า10ดอลลาร์ขึ้นไปจะเป็นกองเงินใหญ่เลยเห็นไหมครับ เรามีเอฟเฟกต์ให้ด้วย ส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่ปิดเลย ผมจะเปิดทิ้งไว้ เวลามันปิดกำไรได้มันจะขึ้นมาต้องแหน่งต้องแหน่งให้ทุกท่านเห็นนะครับผมเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือ ลูกเล่นต่างๆในการเปิดปิดเมาส์ดอลลาร์เนาะ เปิดปิดเงินลอย แล้วก็เปิดปิดเอฟเฟกต์ในส่วนของการแก้ออเดอร์ ถ้าเกิดวันนี้ครับเรามีการแก้ออเดอร์แล้วกัน จากเซตที่1ไปเซตที่2นะครับ จะแก้ออเดอร์เองก็ตาม หรือว่าระบบแก้ให้อัตโนมัตินะครับ ระบบจะมีการขึ้นเป็น รดน้ำต้นไม้ครับเหมือนเรากำลังปลูกผักอยู่ แล้วก็ถึงเวลาต้องรดน้ำต้นไม้ ถ้าวันนี้ครับเรารดน้ำต้นไม้เยอะเกินไป มันก็จะทำให้ต้นไม้เราตายถูกต้องไหมครับ เหมือนกันครับหลักการเดียวกัน ถ้าวันนี้เราแก้ออเดอร์เยอะเกินไป หรือว่าเรากดมั่วนะครับ มันก็จะทำการออกออเดอร์เยอะขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้พอร์ตเราเสียหาย มันคือหลักการเดียวกันเลยครับเนาะเราเลยใช้ธีมในการแก้ไม้แบบรดน้ำต้นไม้นะครับ โอเคนะครับ